สวัสดีครับผม Fishing Thailand นะครับผม
เหยื่อเขาดีก็มึงไม่เดินตอกกันละเหยื่อในถังน่ะ
วันนี้ ก็ <laughs> บ่อ
เฮ้ยกรอบได้ไปปนกันเราได้
ออกนอกพื้นที่ไม่ค่อยได้นะครับผม ก็ หาลอกกินตามบ่อช่างออกครับผม นี่ครับผม อย่างนี้เรียกนางฟ้าไหมครับผม โอ้เป็นไงครับ ไซส์เกสันหน่อยนะครับ ถ่ายรูปหน่อย โอเคครับผม ก็เป็นบ่อช่างออกครับโลสี่สิบ แต่ไซส์นี้ไม่ค่อยมีครับผม ไซส์นี้ส่วนมากจะเป็น เอ่อสามสี่ตัวโลสองตัวโลเงี้ย แต่ว่าตัวนี้
ขอถ่ายรูปนะแม่ถ่ายรูปปวดเลยนะโอ้ย
เหมือนกับ กินเบ็ดยากหน่อย เหลือรอดมาได้ครับผม
ไม่เคยเจอปลาใหญ่เป็นงี้
สุดยอดเลยครับผมตัวนี้ ต้องมีเผาครับผม